สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวรุ่งฤดี เซี่ยงฝุง รหัส 654318016 ค่ะ สาขาการจัดการทั่วไป วันนี้จะมานำเสนอเรื่องแผนธุรกิจร้านเบเกอรี่ค่ะ ความเป็นมาของธุรกิจ ธุรกิจเบเกอรี่ในสังคมปัจจุบันเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายในหมู่สังคมวัยรุ่น วัยกลางคน และนักเรียนนักศึกษา โดยเฉพาะเบเกอรี่ที่มีขนมหลากหลาย สถานที่ทำเลค่อนข้างดี และมีการจัดร้านสวยงาม เหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจ ในประเทศไทย ร้านเบเกอรี่ส่วนใหญ่ก็ยังได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องตลอดมา คนทุกเพศทุกวัยส่วนใหญ่ให้ความสนใจเริ่มหันมารับประทานเบเกอรี่กันมากขึ้น ทำให้มีแนวโน้มในการเลือกรับประทานขนมเบเกอรี่กันมากขึ้นในปัจจุบัน แนะนำธุรกิจ ธุรกิจเบเกอรี่เป็นธุรกิจประเภทร้านขนม หมวดของหวาน อาหารทานเล่น และจำหน่ายเครื่องดื่มต่างๆ หลายรูปแบบ การตกแต่งขนมที่ทันสมัย และโดดเด่นน่ารับประทาน เข้ามาใช้ได้อย่างสะดวกสบาย มีบริการที่จอดรถและไวไฟ เหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษาและวัยทำงาน ที่ต้องการช่วงพักผ่อนหลังเลิกงาน หรือใช้เป็นจุดนัดพบปะเพื่อนฝูง วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมายขององค์กร วัตถุประสงค์ วิสัยทัศน์ เป็นร้านเบเกอรี่ชั้นนำอันดับต้นๆ ในการจัดจำหน่ายเบเกอรี่ให้เป็นที่ยอมรับของคนในจังหวัด พันธกิจ มุ่งพัฒนาธุรกิจร้านเบเกอรี่โดยใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพรวมทั้งการให้บริการที่ทันสมัย เป็นกันเองอย่างมีจริยธรรมและความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม เป้าหมายขององค์กร ระยะสั้น ขยายร้านเป็นจำนวน 5 สาขาทั่วจังหวัด มียอดขายให้มากกว่า 10,000 ชิ้นต่อสาขา ทำให้ลูกค้าจดจำให้ได้ว่าร้านเราเป็นเบเกอรี่ที่สามารถเลือกความหวานได้ ทานแล้วไม่อ้วน ระยะยาว เบเกอรี่สามารถส่งไปขายในจังหวัดอื่นได้ ขยายแฟรนไชส์ตามจังหวัดใหญ่ของแต่ละภาค เพิ่มเติมในส่วนของผลิตภัณฑ์ให้มีความหลากหลายมากขึ้น วัตถุประสงค์ของธุรกิจ เป็นแหล่งพบปะนั่งรอในย่านอนุสาวรีย์และตามหัวเมืองต่างๆ อยากให้คนไทยกินของหวานโดยไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ทำกำไรให้ได้มากโดยที่ขายราคาไม่แพง ที่มาของการจัดการทำแผน ปัจจุบันคนไทยนิยมทานของหวานมาก ไม่ว่าจะเป็นตามห้างหรือร้านตามโรงพยาบาล ล้วนมีแต่ของหวานทั้งนั้น แต่ว่าของหวานที่เราทำนั้นมีความแตกต่างจากร้านอื่นทั้งหมด สามารถทานในปริมาณที่เยอะได้ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ วัตถุประสงค์ของการทำแผน แพลนนี้จะทำขึ้นเพื่อให้ธุรกิจของสาขาแต่ละสาขาไม่ว่าจะเป็นสาขาเริ่มต้นและสาขาอื่นๆ ที่จะขยายในอนาคตสามารถนำไปใช้ได้โดยที่กระบวนการจัดการไม่ต่างจากสาขาแรก ความสำคัญในการจัดทำแผน แผนธุรกิจนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้ในการวางแผนดำเนินธุรกิจทางร้าน ทั้งในด้านต่างๆ เช่น การผลิต การขาย และการบริการ ในการทำธุรกิจ สามารถควบคุมและดูแลให้กิจการดำเนินไปตามต้องการและขยายสาขาที่รองรับในอนาคตได้ วิธีการในการดำเนินธุรกิจ ประเภทของข้อมูลที่นำไปใช้ แนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวกับพฤติกรรมผู้บริโภค ผู้บริโภคมีความต้องการในสิ่งต่างๆที่แตกต่างกัน และความชอบแตกต่างกันด้วยจึงมีการซื้อสินค้าและบริการที่หลากหลายชนิด สิ่งกระตุ้นที่ก่อให้เกิดความต้องการในการซื้อ ทั้งจากภายในและภายนอก กระตุ้นทางด้านจิตวิทยา และในด้านของเหตุผล สิ่งกระตุ้นทางด้านอื่น ๆ ที่เกิดจากสิ่งเร้าภายนอกที่ไม่สามารถควบคุมได้ เช่น การเมือง เศรษฐกิจ ความรู้สึกนึกคิดของผู้ซื้อ เป็นความรู้สึกที่คิดของผู้ซื้อสินค้า ที่ผู้ขายและผู้ผลิตยังไม่สามารถทราบความต้องการได้ การตอบสนองความต้องการซื้อต่อสินค้าว่าจะต้องการซื้อสินค้าและบริการหรือไม่ ตัวผู้ซื้อเองต้องมีการตัดสินใจของแต่ละบุคคลในการเลือกซื้อสินค้า จุดแข็ง จุดอ่อน จุดแข็ง ร้านเบเกอรี่ตั้งอยู่ในทำเลที่ดี มีฐานะทางการเงินอยู่ในระดับที่ดี พนักงานมีความรู้ความสามารถในเรื่องการทำขนม ให้ขนมของทางร้านมีความหลากหลายและเปลี่ยนแปลงไปตามกระแส ร้านเบเกอรี่เน้นวัตถุดิบที่มีความสดใหม่อยู่เสมอ ร้านเบเกอรี่เป็นธุรกิจที่มีความชัดเจนโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ จุดอ่อน การจัดการภายในยังไม่เป็นระบบมากนัก จึงอาจเกิดการรั่วไหลของข้อมูลต่างๆ ประสบการณ์ของผู้บริหารยังมีไม่มาก ธุรกิจยังเพิ่งเริ่มต้นยังไม่เป็นที่รู้จัก โอกาส อุปสรรค โอกาส ดอกเบี้ยเงินกู้ลดลง เศรษฐกิจดีขึ้น ผู้บริโภคมีความพึงพอใจในรสชาติของขนมและกลับมาใช้บริการซ้ำ อุปสรรค พฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป เริ่มชอบอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากขึ้น คู่แข่งขันทางธุรกิจเพิ่มมาก ขึ้นจึงมีการแข่งขันสูง การวิเคราะห์คู่แข่งขัน คู่แข่งทางตรงและทางอ้อมในเขตปริมณฑล มีคู่แข่งขันทางตรงที่จำหน่ายร้านเบเกอรี่ ทั้งการขายหน้าร้านและการขายส่งในด้านรสชาติ มีความคล้ายคลึงกัน เนื่องจากสูตรของขนมเบเกอรี่มีความใกล้เคียงกัน ราคาในการจัดจำหน่ายอยู่ในระดับเดียวกัน วิเคราะห์ความเป็นไปได้ของธุรกิจ สภาพแวดล้อมจะทำให้เราทราบได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงต่างๆเกิดขึ้นในองค์กรของเรา ซึ่งผู้บริหารจะต้องทราบถึงสิ่งที่เกิดขึ้นและคาดการณ์แนวโน้มต่างๆที่จะเกิดขึ้นทั้งในปัจจุบันและส่งผลถึงอนาคต โดยอาจจะเกิดผลกระทบที่มีทั้งเกิดทางตรงและทางอ้อม สามารถกำหนดเป้าหมายและทิศทางของธุรกิจได้ สร้างจุดแข็งให้กับองค์กรและแสวงหาผลประโยชน์จากโอกาสต่างๆ จากสภาพสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างกลยุทธ์ให้ผ่านอุปสรรคและจุดอ่อนของธุรกิจ กลยุทธ์สำคัญของร้านเบเกอรี่คือการสร้างความแตกต่าง 1. ด้านรสชาติ เป็นรสชาติที่คิดค้นเฉพาะของทางร้านเพื่อให้ถูกใจกลุ่มผู้บริโภคเป้าหมายและทั่วไป เน้นใช้วัตถุดิบที่มีความสดใหม่ มีคุณภาพ เลือกซื้อหาได้ง่าย สินค้ามีความหลากหลาย เพื่อจูงใจและสร้างความนิยม ในหมู่ผู้บริโภคให้บอกกันปากต่อปาก 2. ความแตกต่างรูปแบบสินค้า ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้บริโภครู้สึกประทับใจ จึงมีการออกแบบรูปตามเทศกาลต่างๆ หรือรูปตัวการ์ตูน ที่เน้นสีสันสดใสเพื่อความน่าสนใจให้กับตัวสินค้า 3. ด้านราคา มีความหลากหลายในเรื่องราคา โดยมีราคาทั่วไปที่จับต้องได้ 4. ช่องทางการจัดจำหน่าย กลุ่มลูกค้าเป้าหมายและการวิเคราะห์ผู้บริโภค 1. โดยทั่วไป สามารถแบ่งกลุ่มลูกค้าเป้าหมายเป็น 3 กลุ่มดังนี้ 1. กลุ่มลูกค้าระดับบน คือกลุ่มลูกค้าที่มีกำลังซื้อสูง 2. กลุ่มลูกค้าระดับกลาง กลุ่มลูกค้าที่มีรายได้ปานกลางหรือกลุ่มคนที่ทำงานในย่านธุรกิจ 3. กลุ่มลูกค้าระดับล่าง ผู้บริโภคที่ให้ความสำคัญกับราคามากกว่ารูปลักษณ์ของสินค้า คู่แข่งและการวิเคราะห์สภาพการแข่งขัน ตามภาวะวิกฤตทางเศรษฐกิจของประเทศทำให้กำลังการซื้อลดลงเป็นจำนวนมาก ทำให้การผลิตต้องมีการลดลงตามกำลังของผู้ซื้อ แต่ในการคาดการณ์ของบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยในช่วงปีใหม่ 2545 การทำการตลาดเค้กและเบเกอรี่เริ่มมีอัตราเติบโตที่เพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่าร้อยละ 10 โดยเฉพาะตลาดอุตสาหกรรมเบเกอรี่มีแนวโน้มเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง การศึกษาและผลศึกษา การศึกษานี้เป็นการวิเคราะห์เชิงปริมาณ ซึ่งจะทราบถึงข้อมูลด้านประชากรศาสตร์ พฤติกรรมของผู้บริโภค และการเลือกเข้าใช้บริการร้านเบเกอรี่ วิธีการดำเนินการศึกษา เป็นวิธีการศึกษาเชิงสำรวจ โดยมีวัตถุประสงค์ในการศึกษาเพื่อทราบถึงความต้องการใช้บริการร้านเบเกอรี่และข้อเท็จจริงเกี่ยวกับพฤติกรรมของผู้บริโภค ผลการศึกษาข้อมูลทั่วไปของกลุ่มตัวอย่าง ข้อมูลจากการทำแบบสอบถามของกลุ่มตัวอย่างทั้งหมด จำแนกพื้นฐานของกลุ่มตัวอย่างได้ 8 อย่าง คือ เพศ อายุ สถานภาพการศึกษา สถานที่พักอาศัย งานอดิเรก รายได้เฉลี่ยต่อเดือน กลยุทธ์และแผนปฏิบัติการ กรอบแนวความคิดที่นำไปสู่กลยุทธ์ ความรู้ความสามารถของบุคลากร ทางด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น การแข่งขันเพื่อเพิ่มประสบการณ์ในความรู้ทางด้านธุรกิจมากขึ้น สามารถขยายตลาดและพัฒนาธุรกิจทางด้านสภาพแวดล้อมภายนอกทำให้มีการแข่งขันที่สูงขึ้น กลุ่มเป้าหมายมีมากยิ่งขึ้น กลยุทธ์ในการเลือกตั้งเป้าหมาย วิเคราะห์ข้อมูลการแบ่งตลาดในการทำกลยุทธ์การตลาด ด้านจิตวิทยา จากการวิเคราะห์ตามแบบสอบถามกลุ่มลูกค้าที่ชื่นชอบการเข้าใช้บริการ จะมีอยู่กลุ่มลูกค้าหลายประเภทแตกต่างกันไป ด้านภูมิศาสตร์ ร้านได้เลือกทำเลที่ดีในย่านชุมชน ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีความต้องการของผู้บริโภคมากและจำนวนประชากรเยอะ ด้านพฤติกรรมศาสตร์ กลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่ที่เข้าใช้บริการ ซึ่งเป็นช่วงเวลาหลังเลิกงานและส่วนใหญ่จะเข้าใช้บริการ 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ 2. การเลือกตลาดเป้าหมาย กลุ่มตลาดเป้าหมายของร้านจะมุ่งเน้น กลุ่มที่มีความต้องการพักผ่อนในช่วงเวลาว่างหลังเลิกเรียนหรือเลิกงาน 3 การวางตำแหน่ง การวางตำแหน่งร้านของเรามีผลิตภัณฑ์ที่คุณภาพดีราคาไม่แพง สามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัย กลยุทธ์อื่นๆ กลยุทธ์ทางด้านการโฆษณาประชาสัมพันธ์ พบว่าส่วนใหญ่กลุ่มลูกค้าจะรู้จักร้านจากเว็บไซต์ของร้านเป็นหลัก ต้องมีการประชาสัมพันธ์ทางโซเชียลมีเดียมากที่สุด เพราะจะเป็นช่องทางที่สามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายได้มากกว่าช่องทางอื่นๆ กลยุทธ์ทางด้านการตลาด พบว่ากลุ่มลูกค้าในปัจจุบันจะเน้นความน่าเชื่อถือจากการรีวิวจากผู้มีชื่อเสียง พฤติกรรมเลียนแบบดาราที่ชื่นชอบ จึงมีการจ้างรายการต่างๆ ให้มาช่วยในการสัมพันธ์ กลยุทธ์การตั้งราคา ทางร้านจะตั้งราคาให้ใกล้เคียงกับคู่แข่งการตลาด สร้างคุณภาพของสินค้าให้มีความโดดเด่นและแปลกใหม่ ให้มีคุณภาพมากกว่าคู่แข่ง งบประมาณการเงิน เงินลงทุนในแต่ละปี การคาดการณ์ของยอดขายทางร้านในปีนั้นๆ ส่วนกำไรนั้นจะนำมาขยายช่องทางในการจัดจำหน่ายและการโฆษณาประชาสัมพันธ์ของทางร้านต่อไปจากกำไรในปีที่หนึ่งจำนวน 20% ปีที่สองจำนวน 25% ปีที่สามจำนวน 30% และจะเพิ่มขึ้นในปีต่อๆไปเนื่องจากปีแรกผู้บริโภคยังไม่รู้จักมากจึงเป็นการสร้างฐานการตลาดให้ขยายกว้างขึ้น